สวัสดีครับเพื่อนๆเหรอ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ฟาร์มอะไรนะ
ฟาร์มแกะ
โอเค ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ฟาร์มแกะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามหน่อยเร็ว
ฝากกดติดตามให้หน่อยครับ
เดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะครับ
ครับ
บ๊ายบาย เจอกันข้างในนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็กำลังจะไปในฟาร์มแกะแล้ว นำทีมโดยพี่บาบี เสียงหัวเราะเป็นเอกลักษณ์
นำทีมโดยเฟรมี่กาแล็กซี่
อ๋อ น้องเฟรมมี่กาแล็กซี่ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่เฟรมด้วยนะ
Yes!
โอเค Family Park ฟาร์มแกะพัทยา มาซื้อตั๋วก่อนนะครับ เด็กเท่าไหร่ 150หรือเปล่าหรือยังไง
อันนี้มันพร้อมโปรโมชั่น
อ๋อของโปรโมชั่น
ไอโชว์ด้วย ดูโชว์ด้วย
มีโชว์ด้วยเหรอ
โชว์นี้
Go! เข้ามาแล้ว
Wow.
อันนี้วัวเหมือนนัก อันนี้เลย พี่เฟรม พี่เฟรมนี่ครับ
ย่าอยู่ตรงนู้นป๊าป๊า
ไหนมามิ พี่จีเห็นแกะไหม แกะหรือแพะ แกะหรือแพะนะแม่
ต้องมีเลย
แพะเหรอ พี่จีร้อนเปล่า พี่มาดูแพะ ร้อนไหมครับ อันนี้มันคือเค้กนะ
Wow.
เห็นบ้านแล้วมา
เค้กบ้านเหรอ ร้อนไหมครับ
ไม่รู้
ครับหาดูข้างนอกดีกว่า เอ้าพี่จีตรงนี้มันมีเครื่องบินด้วยนะ เนี่ย เป็นจรวดอ่ะ แล้วก็มีรูปปั้นน่ารัก มีรูปปั้นทหารด้วยนะ โอ้ ตัวใหญ่มาก แพะตัวใหญ่
เป็นคาร์บอยอยู่นั่น
ใช่เปล่า
แจ็คเป็นคาร์บอย
ฮะ
มามีแจ็ค เป็นคาร์บอย
แพะน่ารักไหม มันจับได้เปล่าจีลองจับดูสิ ไง
ป๊าป๊า
จับได้ไหม เดี๋ยวมาจับดิ เดี๋ยวมาจับดิ น่ารักไหม
ว้าว
<laughs> หมูสีชอบไหมครับ มันลูบได้นะ มันนิ่มปะ
นี่มากมาจับดู
ขอจับเลยหน่อยนะ
นี่มาก
นิ่มๆนะอาจจะจับตูดมันมีอื้อนะ ไอพี่เฟมี่อ่ะ มาจับใหม่สิลูก เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้ ขวัญมา จาม แพ้ขนหรือเปล่า ตัวนั้นคืออะไรครับแม่
ไอ้
นี่ผมจะบอกมีแจ็คเป็นคาร์บอยข้างบนนะ ฟูจิครับ เขาไปนั่งอะไรตรงนั้นนะครับ เอ๊ะ อันนี้มันแคระเหรอ เอามา ฟูจิเสียงอะไรอ่ะ มันร้องหาฟูจิหรือเปล่า ฮะ ฮะ
แต่ตัวนี้
ตัวนี้มันร้องอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันร้องอยากกินอะไรหรือเปล่า
มันกินอาหาร
ฮะ
มันอยากกินอาหารอันนั้นอ่ะ
ใช่เปล่า
เฮ้ย
มันไปแล้ว
มันก็วิ่งข้ามตรงนั้นอ่ะ
เหรอ
มันก็ตักไปที่อื่น
ไปดูเต็มเลย อันนี้คืออะไร
มันน่าจะมีป้ายเขียนบอกเนาะว่า อันนี้คืออะไร
มันจะดูนี่อยู่นี่อยู่นี่
หนูหรือเปล่า
เดี๋ยวเต้ เพื่อนรักแม่
หนูอะไรนะ
อุ้ยมันจะตกไหมอ่ะ
ฟูจิมันจะตกเปล่า
ตก
ตกไหม
ไม่ตกกันหรอก
ใส่ยกาเด้อ จีดูม้าตัวใหญ่ครับ
ไปพี่ข้างหลังไปพี่ข้างหลัง
เฮ้ยมันมีข้างหลัง จะกลัวไหม
หน้าหมานี่ก็หน้าหมา
อ่ะนี่หน้าม้า หน้าม้าอันนี้หน้า อะไรลูก กระต่ายกระต่ายกระต่าย rabbit และถ้าเอานิ้วไปจับนะลูกเดี๋ยวมันจะกัดนิ้วหนูนะ กระต่ายภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ
เริ่ม
แรบอะไรนะ
บิด
rabbit ไหนดูที่น่ารักไหม สงสัยจะหิวแล้วแหละ
ว้าว
ตัวนั้นก็มีนะสีดำนู่น นู่นนอนอยู่นู่นก็มี
กินน้ำไหมลูกน้ำเปล่า
จ้ะ
แม่พาไปซื้อน้ำเปล่า
อ้าว เขาตามหาอาหารเหรอ เขาตกใจแบบบีเปล่า ตามหาแม่มี ตามหาแม่
แม่อะไร
แม่เฟรม อ้าวอีกแล้ว พี่เฟรมดูตามหนูไปแล้วพี่เฟรม มีตอนนั้นหนูนั่งม้าตัวนี้แหละถ้าปาจำไม่ผิดนะ ม้าแคะป่ะ มากินน้ำ ไม่เป็นไร
เอ้ยเพชร
ไม่เป็นไรมันจะไม่กัดแล้วลูก
ไม่ใช่เหรอ
ครับ มันหิวเฉย
ฟูจิถือไว้ก่อนให้มันกินหมดก่อนอย่าเพิ่งแม่ถ่ายก่อน
อันตามฟูจิมาแล้ว
น้องฟูจิทำอะไรเอ่ย
หามันอยู่
ทำไมมันชอบเลย
เหลือไม่เหลือตัวนึง
มันมาอีกแล้ว
นู่นต้นฟูจิดูตัวนั้นมันก็อยากกินลูกมาแล้ว
ฟูจิมันวิ่งมาหาหนูอ่ะ
นะฟูจิดูข้างหลัง ฟูจิให้มันกินหน่อย
ติดตามเรา
ใช่
นู่นไงอีกตัวนึง Yes
มัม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 
มันกินใหญ่เลย
ไปเอากับพี่ก็
ป้อนตัวนั้นไป ฟูจิมันตามตูดหนูลูก
เอ้าพี่เฟรมเจอเพื่อนเหรอพี่เฟรม พี่เฟรม เจอเพื่อนเหรอ
กันแล้วอ่ะ
ที่บ้านเรียกจรูกเลยนะ
โอ้นี่ผมผอม ผอม อีกตัวนึงฟ้าใสปวด
อ๋อนี่มันโซน อ๋อ โซนวัวเบ
นู่นวัวนมตัวใหญ่
วัวนมตัวใหญ่ ฟูจิเขาตามฟูจิมาตั้งไกลเลยนะ
อุ้ยแรบบิทน้องฟูจิแรบบิท
แล้วตัวนี้จะแย่งกินนะ
กินละ
แรบบิทไม่น่ากินเลย
อุ้ย
น้องแค่นั่งรถรางนี่ต้องจ่ายเงินเพิ่มไหมคะ
นี่ วัวนม ตัวนี้จะผอมๆหน่อย เอาตามฟูจิมาอีกแล้วเหรอ มันรู้ว่าฟูจิมีอาหารไง มันติดตามข่อยเหรอ
มันหาคุณตลอดเลย
มันรู้ว่าฟูมีอาหารไงเมื่อกี้ฟูก็
วัวนมตัวใหญ่มาก
พี่ดูเบใหญ่ไหม
อันนี้มันติดด้วยกันนะ วัวที่ว่าวัวตัวนี้ว่า
วัวอะไรข้าว
วัวนม
วัวนม
จืด
วัวนมจืด
ที่รู้จักมานานแล้ว
<laughs> รู้จักมานานแล้ว
เจ๊
พี่ใส่แว่นไหมลูก ใส่แว่นไหม
ดูตัวนั้นมันตามมา ตัวเล็กสีดำแต่ตัวขาวก็ตามมาไกลแล้วนะ เอารถรางไง รถรางเท่าไหร่นะมา คนละ40 บาท ไปดูแรบบิทดีกว่า แรบบิทนอน เอาวิ่งมาแล้วตัวหนึ่งเอ้ย สงสัยหิวอาหารฟูจิดูมันวิ่งมาลูก ฟูจิครับแรบบิทวิ่งมาหาป้าแล้ว
จีมาให้ตรงนี้
<laughs>
มันกัดด้วย บ้าน
ฮะ
เมื่อกี้มันกัด
กระเสื้อเหรอ
ไปเราไปอยู่ตรงนู้นมาลูกป่ะ พอแล้ว
บ้านไหนแม่ ไป มันจะวิ่งไปไหนนะ
น้องฟ้าใส่ให้แรปปิดก่อนนะเดี๋ยวเราเดินวนอ้อมไปทางนู้นก็ได้
เดี๋ยวเดินไปตรงโน้นนะเดินตามมา เดี๋ยวฟูจิจะนำไป
มันมีดูข้างหลัง
อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นวัวบ้านมันบ้านเรา
ตามมาเลย
อันนี้คือวัวปู่น้อยหรือเปล่า
น้องฟ้า นั่นไงดูมันติดตามพี่ฟ้าใส
เอามันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว พี่ฟ้าใสมีอาหารไง ฟูจิดูตามพี่บาบีมาแล้ว เอ้าตามไปตามไปแล้ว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 ฟูจิตามไปแล้วตามไปแล้วหาป๊าป๊าหาป๊าป๊า
ตามเรียน
มันมีอาหารไง พี่เฟรมลองถือสิว่ามันจะวิ่งตามหนูไหม คอยดูคอยดูนะ เอามีดูตามภาษา
มันชอบมันทำไมติดตามกูมา ชอบแครอท ตาม
อากาศกำลังจะร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้ว
ไม่ชอบ
ดูพี่เฟรมมีเขา มีดู
วนวนมาทางร่มๆดิพ่อ
เอาไปทางโน้นไปทางโน้นไปไปกับมามีไป ไปดูม้าแคะอ่ะ อันนี้คืออะไรเหมือนลาวะ พี่ดูหูมัน พี่ดูหู
มีตัวนี้ จีมาดูกวางเดี๋ยวมาให้กวางดีกว่าเร็ว
มันมีนี่อะไรลา มันเดินตามป้ามาเนี่ย ฟูจิ มันตามฟูจิแกเหรอ
มีเต่าซูกันด้าด้วย
ใช่ปะ มาตัวนี้มันตามพี่เฟรมมาตลอดเลยครับพี่ฟ้าใส
กินบ้าง นี่กวางกวาง คุณไปดูเต่า
กวาง ฟูจิไหนเต่าครับ เต่าอะไร สุคาต้า
นุ่นใหญ่เหมือนกันเลย
สุคาต้าสุคาต้า อะไรไม่ต้องเดินไปนะหนูไม่ต้องเดินไปเดี๋ยวป้าไปถ่ายวิดีโอให้ นอนหลับ กำลังกินผักอยู่ นี่เต่าตัวเล็ก แล้วก็ใหญ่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  มหึมา เหมือนก้อนขี้ตมอะแม่ กำลังกินผักอยู่ เต่าสุคาต้า กำลังนอนหลับ มีผู้ติดตามซะแล้วบะบี เฟมี่
มาเด้อ
ผู้ติดตามมาตามตูดติด
ไม่คือแกะอ่ะไปโซนอื่น
บะบีจับเขาสิ จับได้ไหมเดี๋ยวมันชน รถรางมาแล้ว บีเหมือนตัวที่หนูนั่งเลยเนี่ยป้าว่าใช่นะ
มันไม่ใช่ตัวนั้นตัวสีขาว
ใช่เหรอเออ รถรางมาแล้ว รถไฟไม่ใช่รถราง
อยากไปหา ที่ไปที่มังกร
มาตรงไหนที่เป็นหนังสือนะ ที่ว่าเป็น ปราสาทอะไรสักอย่าง
นู่นไงอยู่นู่นเป็นมังกรอยู่นู่น
ตรงไหน อ๋อทางนู้นเหรอ
ใช่ตอนมาตอนแรกก็เดินเข้าไปทางนั้นแรก
ไอเป็นไอนิทานอ่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
ไป อ่ะเดินอ่ะ
เธอจะไปด้วยกันไหม
เมื่อกี้มีเพื่อนตามหลังอ่ะ
เที่ยว
อันนี้เราไปดูปราสาท แต่เขาทำขึ้นเพิ่มเยอะอยู่นะแม่ ถ้าวันหยุดคนน่าจะเยอะ เอาล้อหาแม่อีกแล้วไปแล้วมาประจำที่แล้ว ร้องตลอดเลย
อันนี้ป้าก็เป็น EP 1แล้วไอในบ้านนิทานก็ตัดเป็น EP เออได้ลูก
เอาลองขึ้นดิลองขึ้นดิฟูจิลองขึ้นดิ
แต่อันนี้มันจะโยกนะ
เอาให้แม่จับให้ระวังตกนะ มันจะห่างนิดนึง เอาข้ามไป ตอนนี้ฟูจิกำลังฝึกทักษะการเดินข้ามสะพานนะครับ ดูซิว่าฟูจิจะทำภารกิจเสร็จหรือเปล่า เอ้ยระวังระวังค่อยๆมาค่อยๆมา ค่อยๆมาเดินมาเลย จับมือมามิมา แล้วก็
อย่าพึ่งนะให้น้องเดินไปก่อน
เฟมี่มาเฟมี่มา ฟูจิมาเฟมี่มา ตอนนี้ไดโนเสาร์กำลังตามตูดมาแล้วเราต้องรีบมา
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง มันจะโยกมันจะหล่น
ฟูจิกำลังจะถึงเส้นชัยแล้ว เก่งมากครับ
แกะไปตามไปแล้ว
แกะตามไม่ได้แล้วเพราะว่าฟูจิขึ้นข้างบนแล้ว <laughs> ต้องคลานแล้วแหละคลานเลยเหรอลูก เก่งมากเอาต่อพี่เฟรมมาแล้ว พี่เฟรมครับ พี่เฟรมเข้าสู่เส้นชัย อันนั้นเป็นที่ลงแต่ว่ากลัวมันจะขาดอ่ะ
เดินตรงนี้
ฟูจิเดินไม่ได้หรอกกลัวมันจะตก มันจะตกอะลูก เดินได้เหรอ
ก็ทำไมจะผ่านตัวเด็ก โอ้ย
โอ้ย ได้เปล่า โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวตกอ่ะเดี๋ยวจะหล่นอ่ะมามี อ่ะ เดี๋ยวไปตรงนั้นกันก็ได้มา อะไรนะครับ
รถไถ
รถไถสีอะไร
เดี๋ยว
เขียวภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ สีกรีนเหรอ โอเคค่อยๆขึ้นนะครับ โอ้อยู่ไหนเนี่ยฟูจิอยู่ไหนเนี่ย มันเหมือน Minecraft เลยนะ มันเหมือน Minecraft เลยนะ เป็นไงครับกลัวไหม ฟูจิกลัวเปล่า ในพวงมาลัยไม่เห็นมีพวงมาลัยเลย
ก็นู่นนี่
เอาพวงมาลัยปลอมๆเหรอ อ้าวไปไหนแล้วหายแล้ว หายแล้ว นะครับ โอเค ไหน
เจ๊เป็นคาร์บอยเอาไปซื้อข้างรถเลย
ดู <laughs> รูปปั้นก็ตั้งไว้ นั่งกินข้าวกินเค้กกินกาแฟถ่ายรูปเซลฟี่ก็มีนะ มังกร นั่นตรงที่พี่เฟรมเคยมาแล้วนะ ตอนนั้นฟูจิยังไม่เกิดปะ เดี๋ยวมาถามมาก่อนเขากินเค้ก ร้อนปะ อันนี้มันเกิดของแพะเหรอ นี่
ข้างหลังป๊า
ทำไมครับ
ข้างหลัง
โหมีมังกรด้วยนะ แต่ว่าข้างบนมีอะไรข้างบนนู่นนะฟูจิเขาขึ้นทำอะไร อะไรนะครับ
พระราชา
พระราชา ไม่ใช่ตรงนั้นหมายถึงตรงเนี้ยบนหัวหนูเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
แจ็คเป็นคาวบอย
แจ็คเป็นคาวบอย คนนี้เหรอ เขาจะกระโดดมาหรือเปล่า ตอนนี้ฟูจิจะพาไปไหนครับ พี่เฟมี่
แก่ขึ้นมา
มันจะมี พระราชวังด้วยนะ เนี่ยให้ดูตรงนี้เนี่ย ตอนนี้มีพระราชาอยู่ข้างบนมั้ง แล้วก็มีไดโนเสาร์เอ้ยไม่ใช่ไดโนเสาร์มังเลยนะ มังกี้แฮ่มังกรเอ้า ฟูจิเมื่อกี้มีแพะตามมาด้วยนะ
ให้มันวิ่งไปเร็ว
เดี๋ยวป้าต้องวิ่งไปดูแล้วแหละ ว่ามีอะไร ข้างในมีเยอะแยะมากมายเลยนะ สำหรับเด็กอ่ะผู้ใหญ่ก็ดูได้
เมืองนิทาน
บ้า
ครับ ใกล้จะถึงเมืองนิทานแล้ว
นี่เวลาเขาเขียนชื่ออะไร
ไหน ไม่เห็นนะ
เขาเขียนข้างหน้า
ข้างหน้าลูกไปดูข้างหน้าปะ